ปลาอาหารเที่ยงพี่น้องหนึ่งปลามะนาวพี่น้องราดพริก
พระใหญ่ๆนะ
หนึ่งปลาราดพริกเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ มีผัดหมี่พี่น้องเอ้ย
จ้าข่อยบ่ฮู้ได้ข่อยบ่เคยไปหยังว่า
มีผัดหมี่เนาะ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC เบิร์ทุกท่านบ่ว่าอยู่ลาวอยู่ไทยอยู่ในประเทศและต่างประเทศเนาะพี่น้องพบพ่อกับซ่องน้องนัดอีกแล้วเด้อเมื่อนี้เฮาก็ลงคลิปสวยพี่น้องเอ้ยจนบ่ายแล้วเนาะ ยังบ่ได้ลงคลิปพี่น้องเอ้ยไปธุระกับทาพ่อหากะมาเฮือนกับบ่ดนนี่แหละพี่น้อง ก็สิหาข้าวหาน้ำสู่ ผู้บ่าวหรือว่าแขกกินนะพี่น้องว่ามีภายแน่มาเบิ่งมาส้มนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ฮะ <laughs> ผู้บ่าวลงทางมาทางใด ลงทางมาทางใดก็เดียวก็ คอยถามเนาะพี่น้องเนาะสิถามเพิ่นว่าเพิ่นมาแต่ทางใด มาแวะกินข้าวบ่หรือว่าตั้งใจมาหลินเนาะพี่น้องเนาะไปไปเบิ่งนำกันสิลงทางมาทางใดก็แล้วแต่ว่าซั่นคันเข้ามานี่เรียบร้อยว่าซั่นตายแหละ
มื้อนี้เป็นผู้บ่าวบ่
น้องนาด
ไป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 มามาเข้าไป
จับไปเลยเด้อ
มื้อนี้เป็นผู้บ่าว
เข้าไป
นี่นะ
จับไปโลดว่าซั่น
มีสองคนได้
ผูกไว้คันใจบ่อยู่ก็บ่ได้อยู่ได้ละบ่าวเอ้ย
มื้อนี้มื้อได้แบบมื้อเป็นผู้สาว
เนาะ
<laughs> แมนสิจับ
บ่
เอาเถอะ
สิผูกไว้ก็บ่อยู่ได้
ใจบ่อยู่แล้วเนาะ
แมนถ้าหมดใจแล้ว ผู้บ่าวก็มีซองว่าซั่น
อันนั้นนะกล้องนะฮันกล้องไปผู้บ่าวได้ด้วยนะ
ห่านผู้บ่าว
สบายดีพี่น้อง
นอนอยู่เป้นะกับผู้บ่าว
สองผู้ตีนัดมันคือไฟแรงขนาด
ว่าไอ้ขวบซองเลยแล้ว
ว่าแต่โสด
เฮามา ไม่ชมกัน
ว่าแต่โสด
ว่าแต่โสดขวบซองเลยแล้ว มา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 กินข้าวกินน้ำอย่ามาอายคอยเด้อ
บ่ธรรมดา
มากัดเจอแต่พี่น้องเอ้ยแซ่บอยู่แล้วนี่นะ
มาเฮือนมาซ่านก็ได้ มาเฮือนมาซ่านก็มากินข้าวกินน้ำเนาะ
ครั้งแรกที่เฮาได้มาเฮือนชาวนัด
หาข้าวหาน้ำสู่กินพี่น้องเอ้ย แต่หน่อยสิว่าสาบ้านป่าว่ามีน้ำใจข้าวน้ำก็บ่หาสู่
ใช้ที่นั่งตังบ่
ท้อง
กิน
ขึ้นเทิงเอาแล้วนะเฮาบ่
ขึ้นเทิงโลดเออมานั่งเต็มผ้าโลดเถอะมาขึ้นมาฮ่าฮ่า
ขึ้นเทิงเฮามักขึ้น เฮามักขึ้นอยู่แล้วเฮาบ่อยู่ลุ่มได้ จัง
เขินยังบาน
ผัดมี
สวัสดีค่ะพี่น้อง
รอบสองพี่น้อง
เอากินข้าวไว้เอามาสู่กินนะมาอุ้มไว้
พ่อแม่พี่น้อง
สะพเป็นจากสี
ผู้บ่าวคนหนึ่งกับสาวเอื้อยนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ
โอ้ย
พี่น้อง
อีสานอันนี้
แต่งตัวมาในลูกผู้ชายนะคะ
เขาเอิ้นว่าอีหยังอันนี้
ปลาหนึ่งบักนาว
มามามา
ใช้หมักนาวจ้ะน่ะ
ปลาลาดพริก
เออคืออยู่
มี บีบเอาแต่อัน
เฮาเอาปลาหนึ่งกระเทียม
ลายกระเทียม ผัวกับเมียเขาเข้าใจนี่
อืม
มันเบ้าอันนั้นบ่น้อง
คือเข้าใจว่าเอาจะได้มัน
เอาสิกินตามันก่อนพี่น้อง
บรรยากาศคือสีชมพูแถวบ้านนี่บ่
ยังคือสิกินตามันก่อน
แม่บรรยากาศกำลังแบบ
เอาสิได้จ้องตาก็เช้านัดนานๆนี่กินตาปลาก่อน
คนมาได้ฮุบยังประมาณ
อ๋อ
นะ
อืม
สิกินอยู่บ่เนี่ยฮะ
กินให้มันอิ่มมันเต็มเด้อ
กินนำกันนั่นแหละ
เอ้ยปะ
แซ่บอยู่แล้วพี่น้อง
หาแยกวงปะ ปะหาแยกวงนะ
เอา เอาตัวนี้ไปสองคนนะ
ไปใส่ไปใส่
จะเทิงอยู่บ่เข้านะเธอเอ้ย
โอ้ยไปจากโลกสีชมพูหะนะ
นี่เด้อข่าวนี่เด้อ
ไอลอย มาเด้อละบ่าวเด้อ
เข้ามาเข้ามา ลงมือให้แน่เฮ้ย
เข้ามาได้บ่บ่อยเข้ามาได้
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
ไอ้ยังมาคืองงเงงงเงนั่นนี่
เออมันงงเงงงงเงก็เฮ็ดใหม่ติแหละ
โอ้ย
ใจมันก็ยังเที่ยงอยู่ดิ
แต่พอตกไม่งงเง
ก็ต้องงงเงก็อย่ามัน เอา
ผู้เกินน่ะบ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลดอกพี่น้องซองไอ้นอกนี่แน่เกินกลัว
กินข้าวกินน้ำนำกันเด้อ
จังโมงแล้วนี่นะ บ่
ตอนนี้นะ
บ่ายโมงกว่า
บ่ายโมงแล้ว
บ่ายโมงกว่าแล้ว
กิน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 มันก็ลุยแล้ว
เขาเอิ้นไปทางก่อนเลยนะ กินเป็นอยู่
น้องนาดแนะนำมันแนะนำและ
เออบ่มาสิแนะนำก่อน
จะได้ภาษี
มีแต่ว่า
เบิ่งเบิ่ง
ทักทาย
มาเบิ่งนำกันหักมากินเฉยเนาะพี่น้อง
อืม
เฮาเป็นคนสอนบ่
อันนี้ก็ ผู้บ่าวเจ้าอยู่บ้านใดก็
เฮาอยู่บ้านแล้วบ่
เออผู้บ่าวเพิ่นอยู่บ้านนาวา
ว่าผู้ไทยบ่ครับ
เพิ่นว่า
เว้าผู้ไทยดู
ว่าผู้ไทยนะ
ตอนนั้นเจ้าแสดมาเจ้าคือเว่าผู้ไทย
อ้า
ฮะ
อุ๊ย
แหน่
แสนห้ากันเลยติดเดี๋ยวนี้
จักแซ่ตอนใด
เออฮู้จักกันอยู่เอ
อ๋อ
อ
บ้านนาวาเมืองสงขลาแขวงสะหวันนะเขต
เออ นั่นบ่
มึงอยู่บ้านไหนก่อนนาด
หึ
มึงอยู่บ้านไหน
แต่ว่า
นะบอ
บ้านเลขที่น่ะลืม
อยู่บ้านนาการนี่แหละ
เมืองไซบุทองแขวงสะหวันนะเขต
แม่น
อยู่คนละเมืองพี่น้องเอ้ยปานนั้นก็ยังมาเจอกันได้เนาะ
คนละเมือง
อยู่คนละเมือง
พี่น้อง
คนละเมืองเนาะ
คนละเมืองพี่น้อง
แก่มาแล้ว
อืม
แต่ว่าใจเดียว
เพิ่นเห็นผู้ชายแล้ว ผู้ชายเพิ่นเห็นผู้ชายน่ะก็ลืมว่าฮอดผู้ไทยซะพี่น้องเอ้ย
อืม
โอ้มันก็แม่เนาะโอ้ยเฮาต้องเว้าคนลาว
เอา ว่าผู้ไทยด้วยค่ะ
เว้าผู้โอ้ยเว้าผู้ไทยเว้าบ่
เว้าผู้ไทยสุพรรณ
เอาลอง
เป็น
ด้วย
ว่าผู้ไทยด้วยค่ะ
ลืมเบิดแล้วเห็นผู้ชายแบบใจเดียวใจเดียวกันน่ะก็จนลืม
ลืมเพิ่นแล้วเห็นผู้สาว
อื
หั้นนะ
ว่าอะไรกันละ
ม
เทื่อหน้าเราก็จะจำหลังคาไว้พี่น้อง
เออเราน่ะมาแต่บ้านนาหวาพี่น้องเออ
เขามารอบนี้
เจ้าเคยเข้ามาอยู่บ่แถวบ้านเขานี่หรือว่าบ่เคยเลย
เคยอยู่ในความฝัน
โอ้จังสั่นบ่
เอาก็มันแม่นเนาะ
เลย
เอา กินได้มันบ่เบิดได้นี่นะ
กินเด้อกินให้มันอิ่มมันเต็มเด้อมาเฮือนขนาดจังน่ะสิว่าสาบันป่านี่
อันยังก็คือหวานไปเบิดบ่
แม
ใจ่ดำหาข้าวหาน้ำสิกินได้
นบ่
มาตะกวงไกลเนาะ
กินมันอิ่มมาแต่กวางแต่ไกลเนาะ บ่แม่นว่าสิเคินๆได้อายเลยเนาะข้าแต่อายกินบ่อิ่มเลย
แล้วกันเขาเจ้าดิ
ได้ได้แมงวันตัวเดียว
เขาบ่กินบ่ ให้ถ้าพอเราบ่กิน
กินแล้วนะ
จักเราไปใส่เราออกหน้าบ่
นอนเบิ่ง นอนเบิ่งโทรทัศน์อยู่เทิง
สวย
อืม
นอนเผาโทรศัพท์ให้กูอยู่
เอาแม่
บ่
เอาแบบนี้เลยค่ะ
กินยาได้สิ
ยำหรือยังก็
มื้อนี้ก็บ่าวไซมีโอกาสได้มา
พัด
ผัดหมี่
เล่นบ้านป่าพี่น้องเอ้ย
พันมีบ่ ไผเฮ็ดเจ้าบ่
บ่บ่ได้เฮ็ด
บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมาขายขนมจีบบ่หรือจั่งใดก็บ่ฮู้คือ
สนีป่าเฮ็ด
อ้าวก็เดี๋ยวเจ้าเฮ็ด
กัน
เนาะสนีป่า
แม่น
เอื้อสนีป่าเฮ็ดพี่น้อง
อุ๊ยขอโทษด้วยค่ะดี
หวานพี่น้องนี่นะ เห็นหน้าน้องนัดหวานขนาดนั้น
โอ้ย กูจะกินมาค่ะ
เอ้าแต่มันหวานอีหลีอันนี้นะเขาจากใจจริงนี่นะหวาน
หวานละ แต่กินคือ
อันนี้ก็เปรี้ยวๆแต่ว่าหวานขนาดนี้ก็ กลมกล่อมขนาด เป็นตะเกียวมวนขนาดนี้ป่าดอกว่ะ
เอื้อย ไปไปอันนี้ไปไป
ป่าดอก
อืมเนื้อคือ
ฮัลโหลไปไป
เอา
กันเนี่ย อืม
ลอย
ไปแต่ละป่าสิบ่เบิด
ลอย
ป่าสิบ่เบิดไปนั่นใด
อดทนกินนะเอื้อยอดทนกินเนาะ
เออโอ้โห
อืม เลือดแต่หัวจังปาน
สุภาพสามคนอย่าไปฟังเขาเขาจะบอกอย่างกระบอกโลด กินอย่างเดียวเขาเนาะ
อืม
หาทูไว้ก่อน
อืม
มันมีใส่บ่ เอาออกบ่ ป่าหนึ่งนี่เขาออกบ่
เอาออกเบิด เอาออก อืมถ้าจะกินใส่เราอยากกินบ่อืม
มันบ่ฮู้เลยนะบ่เคย
ถ้าอยากกินใส่แล้วมาเมื่อหนาเขาจะเอาใส่มันเขาน้ำ
เราบอกเคย บอกเขาว่า
กิน
<laughs>
เราอยากยาย
เบิดทุกอย่างก็เจ้าเฮ็ดนะ กินได้เบิด
แต่บอกเอาน้ำปลามาใส่บอก
อืม
หมอ
พอแล้ว
ยังบ่สุกปานใด
ถ้าน้องนานเห็นนะกินเบิร์ดบ่
กินเบิด
ยังบ่สุกปานใด
บอกปลาเผ็ดปลาแข็ง
บ่
เป็นปลาสดเลย ใส่สองผิด
ปลาซื้อมาแต่เมื่อวาน
เมื่อมัน2 โลบ่ตัวนี้
ปลาใส่สองผิดไว้
ตัวใหญ่นี่
โอ้มันบ่สุกเลย
เขาตึกมาได้นี่นะพี่น้อง
อ๋อที่จริงก็อันเคยหูจักกันมาก่อนแล้วเนาะ
เขาก็กินแต่ตัวมันสุกดี
โอเค
กินเลยตัวมัน
ลอย
แต่ละคนละคนคือสิบ่เห็นดอกในซองน้องนัดเนาะ
สุก
แม่น
ต่อไปคือสิเห็นตลอดบอนี่บออะไรยังไงหืม
จากแรกก็ต้องเบิ่งต่อไปเลยเนาะ
ก็เบื้องต้นไม้ใบหญ้านี่แหละมันกำลังเคี้ยวอยู่ตอนนี้
เออ
<coughs> เอามันแม่น กินมันคำใหญ่แน่แต่เออเจ้ากินคำน้อยแหล้ว
มาเล่นหรือมาขายขนมจีบเนาะอยากหู้เด้เนาะอืม
มามา หืนเด้อ
อันนี้ก็เป็นครั้งแรกแม่นบ่ที่มานี่แม่นบ่
เฮามาซื้อขนมจีบเฮามาขายนำ
อืม
เฮาเห็นป้าย
ว่าสิบ่พังอะไร
มาบ่เห็นแต่ป้ายขายอีช่างนี่นะขายดินกับทรายโอ
โอ้ยทูไว้ก็บ่อยู่พี่น้องเอ้ย
้
อืม
เอาสำนีมาโอนหัวไว้เลย มันยังไม่เย็นเลย
ผู้ป่านี่มัน 2 โล
รออยากบ่ มาแม่ละ
มาแม่ ย่านข่อยบ่จัก
ปีนมาละบ่ ปีนมา
ตีนไหม
ปีนใส่กันเลยลอย
อืมเอาว่าสิ
บอสตะกี้ไปอยู่ซามาก่อนจังว่า
นี่ฮะพ่อเอื้อยจับจับทางนั้นเลยจับ
ผู้จักปกติกับมิตรผู้โสด
เขาเคยเห็นเพิ่นแต่อยู่บ้านหลังสีเขียวนั่นแหละ
เฮาคือกันเฮาก็เคยเห็น
อืม
ไปสอยเวียก
อยู่พุ่นแหละ
อืม
ตั้งแต่ไปซอยเวีย
แต่แนมบ่
นั่นน่ะบ่
เป็นแน
ได้แต่แนมมันจะได้
โอ้ย บ่ได้ฮู้ได้ว่าบ่ได้ฮู้โตได้ว่าไปแนม
เอาบ่เฮาสิป้อน
เอ้ยหาหน้านี้ก่อน
เอา
เอาอีเลย
อืม
เอ้ย
แต่สิปอดทางไหนไปปอดทางนี้บ่
นี่อยู่บ้านทางไหนบ้าง
โอ้ป้อนทั้งนั้นแหละ
เอา
พอดเองจ้ะ
เอา เอา
เสียใจไปทำขาง
ใจเย็นๆ
<laughs>
ว่าจะกี่เขาก็เห็นแต่ในหันแหล้ว
อืม
เขาบ่เคยมาดอกนั่นนี่
อืม
แต่ได้ถามกันอยู่ได้คุยกันอยู่เนาะครับ
บ่เคย
บ่เคยได้แต่ว่าเขาได้ใส่สายตาไปเขาจิตไปแล้ว
อืม อื
จุดนะแค่ว่าจุด
ม
ร้อยจุดเลยร้อย
อัน เขาใส่สายตาเอาจริง
ได้แต่เล็งสายตาไว้ว่าซั่นซะ
ได้แต่เล็งไว้ ว่ามือได้สิล่น มันคือบางไม้ก็ไปลอกเขี้ยวเนาะ มาคามบ่มีซื้อนี่ มีแต่ไป
เอา พี่น้องมันฟินอะไรเลยพี่น้อง
อืม
อยากหามาอยู่จุดนี้เด้อยากมานั่งน้ำกันนะพี่น้องเนาะ
อืม อืม โอ้เราได้แต่แนมกัน กะ น้องนัดนี่คือสิบ่ได้สนใจแล้วเนาะเพราะว่าน้องนัดก็บ่ได้โสดเด้เนาะตอนนั้นแม่นบ่
แม่นเขามีอยู่แล้วเด้เขาก็บ่มองผู้ชายคนอื่นอยู่แล้วนะ
อืม อืม อืมอืม
เป็นคนที่ว่าหักเดียวใจเดียว
อืม
อืมอืม
มันบ่สุก
ถ้าแม่นโสดก็คือถ้าแม่นโสดตอนนั้นก็คือสิแนมอยู่เนาะ
บ่ปลามันแข็งมันนานสุก
บ่
ถ้าแม่นโสดตอนนั้นนะ
อ๋อก็แนมอยู่เนาะก็เปิดใจให้คน เขาหาแหละเนาะ
อืม
เจ้า เว้าไป
ขนาดจะว่าอะไร ปลาใส่แคมกับเป็นแบบนี้เนาะ
บ่
มัน
มันเลยนานสุกแบบว่ามันนานสุกอันนี้
มันสุกหรือเปล่า กินเยอะกินปะ
อืม
แซ่บอีหลีน้องนัดเฮ็ดให้แซ่บ
ถ้ามี
อืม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 
แซ่บทุกอย่าง
น้องนัดก็คือใบไม้นั่นเนาะ
อืม
เอายังไงยังไงคะ
เป็นตะขยี้
ยังไง
อืม
โอ้
อ๋อ
โอ้ย
ไอ้เอ้ยอะ อะ อืม อืม
โอ้ยขยี้เดียวมาสัน
แม่นได้
อืม
แล้วบอกเสร็จในแซ่บเลยนะ
แม่นแซ่บ
แซ่บอยู่แต่มันบ่ขาด เฮ็ดจั่งใด
แต่ก็ขยี้ให้มันขาดสิล่ะ
อืมจะมาขยี้บ่แม่นติบ่ อืม
บ่ขาด
เออยังก็จะคือไปกันซีนเขาโอ้ยเอื่อย
อดบ่ได้
โอ๊ยไม่ได้
เนาะ
แต่ไม่ได้แล้วกัน
มันพินแห้ง
มา
อืม
ต่อไปเฮาสิเป็นมอนพี่น้อง
เอา
อืม
อ้าว
เฮาสิอยู่ข้างๆเท่านั้นเนาะ
มีคนอยู่ข้างๆแล้วบัดนี้คือสิบ่เหงาแล้วบัดนี้เนาะ
ดีอยู่
รู้สึกว่าดีอยู่
ดีบ่
ก็ดีอยู่ก็ดี
ง่ายหลังได้ซะ
มันก็ต้องดีอยู่แล้ว
แม่น
แต่ว่ามึงสิตอบว่า
ขาดเดียว
บ่ดีแล้ว
นี่แบบบอเอามีเพื่อนเดินเนาะมันก็ดีกว่าเดินคนเดียวแม่นบ่
อันนี้บ่เป็นเพื่อนเอื้อยเอ้ยฮัก
ก็ถืออยู่
แม่นบ่นวดถือจิมันนี่หึ
นาดมึงก็ต้องถามเขาเด้อ จากที่กูฟังนี่ เขาไม่ได้อยากเป็นเพื่อนมึงได้นี่
บ่ตอนนี้กับเพื่อนก่อนตอนนี้เนาะ
เอาเพื่อนบ่
อ๋อ
เพื่อนก่อน
โอเค
ตอบแบบดาราพี่น้องเลย ว่าคุยกันแบบดาราแบบเป็นเพื่อนกัน
เดี๋ยวอัน เพิ่นสิมันสายว่าทำไมดัดจริตจังเลย
อ๋อ
อ๋อ
เอาบ่ได้ดัดจริต
บ่สนใจ
ตอนนี้นะ
ไม่ได้ดัดจริตว่าซั่นพี่น้องเอ้ยความจริงเด้พี่น้อง
แบบ
เฮาเห็นหน้าเจ้าก็
หาบริได้จริต
อ้าวเจ้าบ่ได้ว่าแบบนี้บ่ พอเห็นเจ้าในหุ่นเจ้าก็งามแต่มาตัวจริง เจ้าก็ผีแล้ว
แม่นนี้บ่
ถามดิ
จะว่าในใด
เจ้าคิดในใดก็มาเห็นหน้าข่อยครั้งแรกนี่บ่ฮะ
มันโหกับตัวจริงนะ
บ่คันในนี่บ่แม่นครั้งแรกได้ในนี่นะ
เออคงเคยเห็นแหละเนาะ ลืมไป
ก็คือในรูปนั่นแหละงามกว่าในรูปอีกเนาะตัวจริงหุ่นดีน่ารัก
ว่าเคยเห็นอยู่บ้านลังเคียว
อืม
โอ้ยเขาอยากอมแต่บ่อยากคายเด้
คนแรกเลยได้นี่ บ่มีไฟส้มเลยได้นี่
ผู้ชายน่ะ อืม
หุ่นดีน่ารักโอ้ยหากันได้ยินเจ้าหู หากันได้ยินเจ้าหูเลยได้นี่
ว่าแล้วปัดเซยอยู่ผู้ว่า
ที่ผ่านมาบ่มีไผเว้าเลย
เอาจริง
บ่
ผู้ว่าไปเซยอยู่นะ
ที่ผ่านมาเขามีแต่บอกว่าอะไรนะ
ฟังละฮาดอยู่เด้
เซยอยู่ผู้ว่า
ท่าน ขอยบ่มักคนงามคันขอยมักคนงามขอยบ่เลือกจะเดอกเขาว่าแบบนี้เอออันนี้ก็
อืม
กูบ่
ก็ฟิน
กูก็บ่งามกูเข้าใจว่าประมาณนี้
อืม
มองหายังเนาะบัดนี้
หืม
กินให้อิ่มเด้อ
หาเสานี่แหละ เจ้ามีเสาบ่เสาเข็มบ่
หาใส่
เสาเข็มยังบัดนี้
ตีตอกปากไว้
สิไว้ต่อพระเจ้านั่นแหละ
หนาใช่ไหม
อืมอืม
สิมาตอบปากลากว่าละบาทนี่ยังบ่ทันที่เท่าไหร่
ปากให้มันแน่นๆนะ
อืม
มันเนี่ยมันจะได้หล่มนะเนาะได้ล่มได้หลวงเนาะ
เอา
อิหยัง
บอกกันไหม
โอ้ยอืม
มันบ่ขาดเอาแม่
โอ้ย
เอาบ่วงนะเฮ้ยซากอะไร
สายใยเพิ่นดีๆอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ลีพี่น้องสายใยเพิ่นดีๆอะลีบ่ได้ค่าอะไรพุ่นน่ะ
ดีได้ ดึงได้ก็บ่ขาดผูกไว้เลยเด้
ซักแล้วซักอีกก็บ่ได้ค่า
ออนซอนเขาเด้เนาะ
มันซ้อนอีเอ้ย
ผูกไว้แล้วซะ
อืม
เพราะมันจะแหน่นางนาแบบนี้
เออ เส้นอันนี้ก็กินแซ่บนะ
แซ่บบ่
แต่ประตูอย่างและเฮือนคอยนะ
ที่แซ่บนะบ่แม่นได้นั่งเฮี้ยงน้องนัดบ่จัก
จักเสร็จอันนี้ก็แซ่บว่าสัน
แม่น
อืม
แม่นสองคนนี้ยังแซ่บเด้อพี่น้อง
อืม
อ๋อ
<laughs>
ไหลก็ทางออก
บ
ทั้งสามคนมันส่วนเกินติเดี๋ยวนี้สัว
่ บ่
อันนี้ยังกำอย่าง
อันนี้
หืม
เออ
มันแซ่บก็ละแซ่บอย่าเพิ่งคิดเลอะไปไกล
แนวใดเฮานี่ฮึ
มันก็แซ่บก็ละแซ่บ
เห็นไหมเต็มปากยังกำอย่างเมื่อกี้
มันก็แซ่บก็ละแซ่บ
แซ่บเพื่อแซ่บว่าสัน
แต่ว่าอันนี้มันเป็นจังได๋ บ่
กันกินสองคนเห็นกับสิแซ่บว่าซ่าน
แม่นมันก็คนละแซ่บปฏิว่าไล่ทั้งอ้อมบ่แม่นเนาะเด้อเอ้ย
อืม
แต่เห็ดข้าวเห็ดเละ
แม่นเฮาจนบ่ได้ปะอันนี้น่ะเฮาจะไปตลอด
เอาไปเอามานะ
อืม
บ่
ไปหนักมา มันบ่สุก
บ้าบ่เฮาสิเฮ็ดนี่นี่ เอ้า
ยัง
จุ่มกินก็แซ่บนะ
แมน
อืม
ปลานี่นะ
แม่น
อืม
จุ่มแบบใดเฮาบ่เข้าใจ
อืม เอามาหั่นเป็นตอนออกมาจุ่มดิจุ่มลงหม้อ
จนแบบอันนั้น
อ๋อหั่นเป็นตอนฮะ
แซ่บนะ
แบบอยู่ในอันนั้นนะ
มื้อนั้นไปกินอยู่เพื่อนบักไก่
เขาเฮ็ดแบบนี้บ่ ม่วนเนี่ยแซ่บอยู่คือว่านะกับปลาอันนั้นนะปลายาง
สิย่างย่างมื้อหน้าก็ให้น้องนัดเฮ็ดให้กินอีก
อืมคืออยู่
จุ่มเพราะ
ก็จุ่ม
แม่นคือมาจากซองโตนี่ก็เฮ็ดกิน
น่ะ
เฮาแหละเอาแต่เนื้อมันเด้กิน
ก็คือว่าง่ายๆคือปลาเขาซอยจ้ำแล้วแต่เขาซอยไว้แล้วมาจุ่ม
อืมแม่นแต่ว่าเฮาเฮ็ดเป็นตอนยังไง
อืม
เฮ็ดแจ่วอันนี้เอา
มาจุ่มลงหม้ออะ
เดี๋ยวที่ปวด
แม่น
ครับ
แซ่บ
บางคนเขาเรียกแจ่ววาซาบิแจ่วอันนั้นบางคนเขา
กินบ่ได้ดอกวาซาบินะมันแย่ดัง
เจียวจะ กินสามคำเนี่ยรับรอง
บ่ไหวเด้อนะ
อืม
โลด
บ่ไหวนะเราเคยกินแล้ว
แต่ว่า
เป็นอะไร
คืออยากตาย
บางคนก็มักกิน
มันขึ้นดัง
อืม
อะไรได้แจ่ววาซาบิ
แต่ว่าคันอันนะ
อืม
คันแบบมึนๆนะกินเข้าไปนะ
เดี๋ยวปลาจะบิจะเบอะนะ
รับรอง ช่วงบ่ทีบ
อืม
เจียวพัสบิเขาเจ้าเจียวยัง
เพราะมันเป็นยาได้
วาซาบิ
ยาใจบ่
บ่ได้กินได้ก็ดี
ใจใจค่ะ
น้องนัดจนสิไปบ่เป็น พี่น้องเอ้ย
ยิ้มแน่เจ้าก็
อ้าว
อืม
มันยิ้ม
ยิ้มก็ยิ้มไปทางพูน
เออ
สิแน่มึง
อืม
ยิ้มเฮ้
ก้องอีหยังเคินแห้งปานนั้นติเอื้อย
บัดเลี้ยงมาทางนี้บัดตาคือควางนะ
โอ้ยก็บ่ได้คืนเนาะอีหลา
เบิ่งน้องกับเอื้อยเพิ่นแหน่
อืม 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 อืม
อืม
อืม
เลย
เอื้อย
อืม
ยังไงคะ
ทางแอบอิสตาเขาได้เนี่ย
อืม
อืม
อะไรนะ
อืม
โดย
ศีรษะยังโซเขาหากับเป็นหมู่กัน
บ่
อืม
อืมคิดไปไกลแล้วนะเนี่ย
เอาเอื้อย เฮาฟินขนาดนั้นบ่เอื้อย
อืม
เขาไกลอีก ไกลเขาอีกเขาล่ะ
หากว่าเป็นหมู่กันนี่หาก คำว่าคำจานี่ ว่าคายขนมจีบผักขาก
มันไม่ใช่เนาะคุณอามันไม่ใช่เนาะ
อืม
เราคิดไปสี่
พี่น้องเอ้ยขออนุญาตด้วยคำใหญ่ๆนะ
เอาละนะ ตรวจเข้าไป
เอื้อยแบ่งบ่
กินโลด
เลิศเลย
เป็นแม่หยาแม่ยิ่งมึงรู้ปู่ปู่
อ่ะอ้าปาก
รู้ปู่โอ้ย ก็คือว่าแหล้วเนาะ
นี่มาแบบนี้เนาะ
เขาเคยแอบมองกันอยู่
แม่น แต่เฮิงละ
อืมโอ้ย
ตัวนี้บ่ขาด
สารภาพประมาณสารภาพมานี่
บ่เคยเด้อเฮาบ่เคยแอบมองเด้อเฮามองตรงๆโลด
บ่ขาด
อืมบ่เคยแอบแม่นบ่
แต่ก็
เออแอบมันบ่
บ่ได้คิดหยังเราคงมีแฟนอยู่แล้วเนาะอืม
อืม
มันก็บ่ได้แอบเราก็เบิ่งตรงๆนี่แหล้ว
อืมเบิ่งตรงๆ
อืม
ส่งสายตา2
เลย
บาท
อืม
พอมีแฮงขับรถ
อืม
ช่องบาทพอมีแห้งครับโหลด
อืม
แห้งแซ่บ
อืม แม่นแล้วเขาอัน
มันครับปัญญัง กลมกล่อมเลย
แม่นตึ๊ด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 ไปเลย
โอ้ยผมเจอว่าเป็นส่วนเกิดเลยพี่น้องไอ้ข้อนี้ยัง
อีหยังคือตึ๊ดตึ๊ดเอาจะอิ่มเลย เอา
เอาอีลอย
เอา
โอ้ย
กล่องเลย
ว่าจะไปเลยโอ้ย
อืม อืม
นี่
อืมอิ่มไว้แล้วยังบ่เบิด
อืม
เป็นส่วนเกิดบ่เอื้อยหืม
เหรอ
หืม
อืม
อืม
เอาน้ำมาให้กูนี่เอื้อย
อืม
มันจะเกินมันก็เกินไปโลกกูนี่บ่โทษกูนี่บ่ได้สนใจแล้วกูหิว
หักได้ยินอยู่บ่หู
อืม
เฮาว่าตอนหนึ่งนะเฮาว่า
มันก็เข้าหูกูบ่ทุกคำหมดแหละ
กูฟังเบิด
อืม
มันมีคำว่าปี
บอก
19 นาที
19โอเคพี่น้อง จากล่างเพียงสนิทหรือพี่น้องจ๊ะ เนาะ
อะไรพี่น้องขอเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เด้อพบกันคลิปต่อไปพี่น้องสบายดี
ไปดี
สบาย
สวัสดีค่ะ